คู่แม่ม สองคู่
แหม่ม ตองแหม่ม คู่แจ็คกูเฮา
ไอ้เจ๊กมึงทำไพ่เหรอ
ไม่ได้ทำ เฮ้ยสองไพ่ลูกน้องมึงก็เป็นคนแจกอะ แล้วบนมือกูมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย
กูไม่ได้หมายความถึงไพ่บนมือมึงกูหมายความถึงไพ่บนมือกู
Royal Straight Flush
อุ้ย
มึงพูดใครเนี่ย
กูพวกมึงนี่แหละ มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ย สุดยอด
พวกมึงเหลืออีกเกมเดียว
ว้ายทำไมไวจัง
เกมต่อไปก้าวเก
เล่นสีหรือเปล่า
ไม่เล่น
โอ้โหแม่ง9 แต้มมีสีด้วยโอ้โหงี้ใช้อะไรไม่ได้เลยเฮ้ย ฮะ คนแก่ดำ เฮ้ยผู้หญิงขาว จะลุ้นอะไรเหรือใบเดียวแล้วโอ้หัวใจคนดำสุดยอดเลยเฮ้ยจับมือที่เว้ยนี่เขาเรียกว่าเลียงต่อยอดฮ่า จับมือที่ จะบอกมันมีดีกว่านี้อีกอะ
ถ้าไอ้เปียกยังใหญ่ไม่พอ งั้นเอาของกู
เฮ้ยตองเอ็ด
<laughs> ไอ้ไทยตองเอ็ด พวกกูชนะ พวกกูรอด
นั่งลง
ไอ้สองมึงอย่าตุกติกมึงบอกพวกกูเองไว้เล่น3 เกมถ้าพวกกูชนะเกมใดเกมหนึ่งพวกกูจะรอดไง
ใช่ตองเอ็ดใหญ่สุดที่ไหนที่ไหนก็เล่นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ที่อื่นเล่นยังไงกูไม่รู้แต่ที่เนี่ยสองใหญ่สุด ของกูตองสองเว้ย